ช่วงประสบการณ์ขน
ลุก
นี่มึงคิดว่ากูว่างยังไงเนี่ย ผมทักมัตสึดะสุดยอดนักบริหารผู้เชี่ยวชาญคร่ำหวอดด้านวงการ organizer มากว่า ยี่สิบ ปี ด้วยประสบการณ์การทำงานระดับโลก เราได้ทำงานร่วมกันกับ Clubstage มาเป็นเวลากว่า หนึ่ง ปีแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงไปกระบะหรือมึงไปรถส่วนตัว
โถ่ไอ้เหี้ย
เอาเมื่อกี้เลยเอาเมื่อกี้เลยพี่
นั่งไหนอะ
เอาเอาเมื่อกี้
ยังไง
เอาเมื่อกี้เอาเมื่อกี้พี่
อะไรของมึงวะ
เอาเอาเมื่อกี้ บังกล้องผม
อะไรของมึงเนี่ย นี่มึงคิดว่ากูว่างยังไงเนี่ย
เอาไม่มาบูแล้วเอาเอาเอา
อ่ะเอาแล้วนะ
อะไรอย่างนี้
เมื่อกี้มึง record แล้วไง
อ๋อเหรอเอาตัดได้ตัดได้
โอเคตัดได้ก็ยินดีกับ
โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยหัวใจแคนดี้ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวส่งหัวใจแคนดี้
ไปเฮียโยมอ่ะมึงเอาตังค์มาสองพันกลับบ้านไปเฮียแล้วบอกอ้นมาเอาซื้อเหล้าไปเอาซื้อเหล้าไป
เมื่อกี้พี่เอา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 เลยพี่
เอานะ อันนี้เอายัง
เอาเอาเอาแล้วพี่
อันนี้มึงเอาแล้วเนี่ย
เอาแล้วพี่
เอาแล้วเอายัง
เดี๋ยวคือไปคืนนี้ก็ได้พี่
ไม่ต้องถามว่าไอ้ไอ้อ้นส่งมึงมาทำไม เออปัญหาคืออ้นส่งมึงมาเนี่ยคุยกับกูรู้เรื่องบ้างไหม
หนึ่ง action
อ้าวเมื่อกี้มึงกดปุ๊บมัน record แล้วมึงก็ห้าแล้วหนึ่งเลย
นับในใจ
แน่นอนคนอย่างนี้ต้องโย
ครับเอายังพี่
พี่เชื่อว่าโยเป็นรุ่นหนึ่งที่ดีมากคนหนึ่งที่ ทำงานแล้วตั้งใจทุกงาน
โอ้ ลืมไมค์
โธ่ อ่ะไมค์มีหัวด้วยมีหัวไมค์ด้วยก็มีหน้ากากไมค์มีกิฟไมค์ก็จริงๆก็ไอโซแม็กนะปกติแล้วไม่ต้องไม่ต้องอันนี้
ไอ้ส่งไหม เหลือสามสิบวิพี่
สามสิบวิสามสิบวิขอให้ Clubstage เจริญรุ่งเรืองคู่ไปกับบริษัทพี่เรื่อยๆ นะจ๊ะแล้วก็ มีงานก็ส่งให้กูบ้างงานฝิ่นกูก็รับนะเออ เนี่ยพอกลัวจริงกูนึกไม่ออกไง แต่ก็รักน้องๆทุกคนอยากให้น้องๆทุกคนอยู่กันยาวๆ